จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราดูกันเรื่องโต๊ะทานอาหารไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันเรื่องโคมไฟคริสตัลกันบ้างนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะเรากลับมาที่ตัวอื่นบ้าง เรามาดูที่งานคริสตัล Preciosa ใช่ไหมคะเมื่อกี้โอเคเม็ดคริสตัลเป็นยังไงคะในความแตกต่างนั้น
ใช่ครับ คริสตัลถ้าถ้าถ้าพูดถึงความแตกต่างเนี่ยเอ่อเม็ดคริสตัลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราคนไทยเราไม่ค่อยรู้เรื่องก็คือเรื่องของตัว พี บี โอ ที่อยู่ในตัวเม็ดคริสตัลเอ่อ พี บี โอ ก็คือตัวค่าตะกั่วซึ่ง chandelier ทุกตัวที่เรานำเข้าเนี่ยเรากำหนดค่า พี บี โอ ไว้ที่ ยี่สิบสี่ ค่า พี บี โอ มีมากเท่าไหร่จะทำให้เม็ดคริสตัลตัวนั้นมีความสว่างมีความสดใสมากขึ้นเท่านั้น
อือหือ
ยี่สิบสี่ พี บี โอ คือมาตรฐานสูงสุดของเม็ดคริสตัล
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเม็ดคริสตัลที่ขายในประเทศไทยส่วนใหญ่สูงสุดจะอยู่ประมาณแค่ สิบถึงสิบสอง พี บี โอ หรือไม่มีเลย
เราจะสังเกตได้ยังไงล่ะคะถ้าเราดูด้วยตาเปล่ามองเพียงแวบเดียวแล้วเราอยากจะรู้ว่าโอ้อันเนี้ยเนี่ยเป็นเม็ดคริสตัลระดับ top หรือเม็ดคริสตัลที่เป็นระดับเกรดรองลงมา
เม็ดคริสตัลที่ที่ดีอันดับแรกคือสังเกตง่ายที่สุดคือการสะท้อนแสงเมื่อเมื่อไหร่ที่เม็ดคริสตัลเกิดการสะท้อนแสงแล้วเกิดเป็นสี
อือหือ
สี
รุ้ง
อืม
โอเค
นั่นแสดงว่าเม็ดคริสตัลมีตะกั่วอยู่ในในเป็นส่วนประกอบหนึ่งในนั้น
โอเค
นะครับส่วนเอ่อถ้าถ้ายิ่งเห็นชัดเท่าไหร่นั่นแสดงว่าตัว พี บี โอ ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
แล้วสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือตัวโครงสร้างโครงสร้างที่เป็นโครงหลักแล้วมีการร้อยด้วยตัวคริสตัลเองคือ
ครับ
shape หวานมากหวานจริงๆแล้วก็มีเอ่อตัวเม็ดคริสตัลประดับในส่วนของวงรอบเนี่ย
อ่าฮะ
detail เยอะน้ำหนักก็น่าจะเยอะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะเนี่ยชุดเนี้ยค่ะ
ชุดนี้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โลครับ
ชุดนี้นะคะ
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลาง
เอ่อเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณหนึ่งเมตรครับ
โอ้โหก็ก็อนุมานได้นะว่าคริสตัลอันเนี้ยเนี่ยมีคุณสมบัติที่เป็นคริสตัลสูง
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่มองแค่ตาเปล่า
ถ้าถ้าคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของคริสตัลคือถ้าคุณเป็นเม็ดคริสตัลจริง
อ่าฮะ ค่ะ
น้ำหนักจะต้องสูงเพราะเขาทำมาจากแก้ว
นั่นน่ะสิ อ่าฮะ
ยิ่งเพิ่มตัวตะกั่วเข้าไปความหนักก็ยิ่งมากขึ้น
โอเคเพราะเป็นโลหะหนัก
ใช่
โอเค
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเม็ดคริสตัลที่เป็นพลาสติก
ค่ะ
น้ำหนักจะเบา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่เกิดแสง
โอเคเพราะว่าเป็นวัสดุสังเคราะห์
อ่าฮะ อ่าใช่ครับ
ถ้าอันนี้เป็นธรรมชาติผสมกับโลหะหนักยังไงน้ำหนักก็ต้องเยอะ
ถูกต้อง
อ่าวิธี test
อ่าฮะ
อ่าอันนี้ก็ได้ความรู้อีกเรื่องเนาะอ่าฮะ
นี่คือเบื้องต้น นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกซื้อเม็ดคริสตัลเราก็ต้องดูจากในท้องตลาดว่าไม่ได้เทียบกันแค่ราคาแต่อาจจะต้องเทียบในเรื่องของตัวคุณภาพด้วยเพราะค่า
ค่ะ ค่ะ
พี บี โอ เป็นตัวที่กำหนดราคาค่อนข้างสูง
ค่ะแล้ว
ระหว่างระหว่างมีกับไม่มี
ตัวหลอดไฟก็ดูแปลกอันนี้เป็นหลอด
อ๋ออันนี้เป็นหลอดของที่เรานำเข้าโดยตรงจากฟิลิป
ค่ะ
เนื่องจากในประเทศไทยเราไม่มีนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราต้องนำเข้าเพราะว่า
เป็นเชิงเทียนเลยนะ
อ่าฮะ
เอ่อบ้านนี้เนี่ยเราใช้ระบบอัจฉริยะก็คือลูตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโคมไฟเนี่ยจะต้องถูก
ค่ะ
สามารถที่จะเข้างานเข้ากับระบบของลูตอนได้
เป็น lighting control ที่ลูตอนสามารถ
ใช่
dim up dim down ได
ใช่ซึ่งสเปคของเขาคือต้องเป็น
้
แอลอี
ค่ะ
ดี
โอเค
แล้วประกอบกับเราต้องการรูปทรงที่เป็นรูปเชิงเทียนรูปเทียน
ค่ะพยายามให้เหมือนกับงานงานคลาสสิกให้ได้มากที่สุดแต่ความสว่างต้องดีความเสถียรต้องสูงค่าความสว่างก็ต้องเสถียรอายุการใช้งานนาน
อ่ะฮะ ใช่ ใช่ อ่า อันนี้คือคุณสมบัติอันหนึ่งที่เราหาหลอดในประเทศไม่มี
โอเค โอเค
เราถึงต้องติดต่อทางฟิลิปที่สิงคโปร์
ฟิลิป อ่าฮะนำเข้ามาด้วย
เพื่อนำเข้าเฉพาะใช่ครับ
อ๋อโอเค
ซึ่ง หลอดเนี่ยตกอยู่ต่อหนึ่งหลอดเนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ก็ไม่ธรรมดานะคะต่อช่อ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วย
ครับ
ในการเลือกใช้เพราะว่าจริงๆแล้วอายุการใช้งานสำหรับหลอด แอล อี ดี ก็เป็นห้าหมื่นกว่าชั่วโมงนะก็ถือว่าคุ้มจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆรบกวนถามอีกเรื่องเรื่องการทำความสะอาด
ใช่ครับถูกครับ อ่า ถูกครับ
chandelier ลูกค้ามักกลัว
เอ่อ การทำความสะอาด chandelier เนี่ยมีอยู่สองประเภท
ค่ะ
คือประเภทที่เราทำความสะอาดทั่วไปก็คือไม่ไม่เอ่อทำความสะอาดบ่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบ regular เราเรียกว่าแบบประจำ
ค่ะ
อ่าสักประมาณเดือนถึงสองเดือนครั้ง เราก็ใช้แค่น้ำยาฉีดที่ตัวเม็ด
ค่ะ โอเค โอเค
แล้วก่อนฉีดเนี่ยเราลองเอากระดาษรองข้างล่าง
ค่ะมีตัวภาชนะหรืออะไรรองตัวกันหยดอะไรพวกนั้น
เอาผ้าซับรองข้างล่าง ใช่ เพื่อให้น้ำยาเนี่ยล้างตัวคริสตัลแล้วหยดลงมา
โอเค
อ่า อันนี้คือการทำความสะอาดแบบ
ไม่ต้องเช็ค
ทั่วไปไม่ต้องเช็ด
ก็อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นทำความสะอาดแบบล้ำลึก
โอเค
อ่า อันนี้คือเราส่งทีมเข้ามา แล้วเราก็ clean ทีละเม็ดครับ
โอเคปลด
ถอดออกทั้งหมด
ปลดนะคะปลดปลดตัวเม็ดคริสตัลออกจากตะตะขอลงออกมาเช็ดประกอบกับ
ปลดออก ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะโอเค
ก็คือยกลงมาทั้งหมดเลยครับ
น่าจะเหมือนซื้อใหม่นะเหมือนความใสกลับมาเหมือนตัวใหม่ที่เราได้ซื้อมาครั้งแรก
ใช่ครับประมาณนั้น ใช่เพราะเราต้องการที่จะทำความสะอาดแบบ deep เลย
โอเค
อ่า
ก็ถือว่าซื้อครั้งเดียวแล้วคุ้มนะ
ครับ
ได้ของแท้ของจริงแล้วการทำความสะอาดก็ไม่ได้ยากมาก
ไม่ได้ยากมาก
แล้วก็ไม่ต้องถี่มากด้วย
ใช่ครับใช่
ถูกไหมคะ โอเคเป็นการขมวดรวมที่ครบหมดแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมีเม็ดคริสตัลตัว chandelier อะไรพวกนี้เราให้บริการได้ทั้งหมดวันนี้คุณชาญมาให้ความกระจ่างกับทางเราต้องขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
รวมถึงพี่เฟียส
ครับยินดีครับ
มาธนากรด้วยนะคะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณครับ
ะ
คุณครับ